สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้เสนอเมนูแกงอ่อมไก่เด้อจ้า มีไก่เนื้อไก่พร้อมเครื่องในพร้อมค่ะ ผักที่จะใส่ก็มีผักชีมะเขือแล้วก็ลูกโดดด้วยนะจ้า ผักอีตูว่ามีก็ใส่โหระพาล่ะค่ะ ตามไปกินไปดูด้วยกันเลยเด้อจ้า ทุกคนค่ะ แกงอ่อมไก่เด้อจ้า ใส่เครื่องในพร้อมกำลัง ร้อนๆเลยค่ะเพิ่งใส่ผักชีลงไปเด้อจ้า สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อค่ะ มามาค่ะมากินข้าวเช้านำกันค่ะมื้อนี้โตโต้เฮ็ดหยังคะเนี่ยอ่อมไก่ค่ะอ่อมไก่ใส่เครื่องในด้วยนะคะ ใส่บักเขือค่ะ ใส่ผักชีลาว ผักอีตูไม่มีก็ใช้โหระพาแทนไปเลยละจ้า กล่องข้าวน้อยค่ะแม่อีกแล้วจ้า ในสมัยตั้งแต่โบราณยังมีเหตุการณ์กล่องข้าวน้อยค่ะแม่ มากินน้ำกันแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มานะมามาค่ะมา ติดมืออีกแล้วค่ะ ใส่มือไปเลยเด้อจ้าเด้อขออนุญาตบาดคำค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ ใส่บักเขือใส่ผักชีลาวใส่ลูกโดดน้ำเด้อค่ะพี่น้อง ติดมือดีดีสงสัยสิกินข้าวแล้วก็สิใหญ่ไปหน้าจั่งใดบุครับพี่น้องขาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าข้าวติดมือดีมันสิใหญ่ไปหน้าปะนะ สุดยอดความเหนียวสมกับชื่อว่าข้าวเหนียวอีหลีเด้อครับพี่น้องค่ะ ใส่พริก5-6หน่วยค่ะพี่น้องแต่ว่าใส่ลูกโดดนำเด้อค่ะ นี่ลูกโดดขาวๆนี่ค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมแต่ความนัวนะคะ อาหารอีสานบ้านเฮาว่าแต่พ่อปลาแดกนะคะ ผงนัวแน่นิดนึงกับนัวกับแซ่บแล้วครับพี่น้อง โชคดีว่าแฟนบ่อยู่ค่ะไปทำงานนะคะ ปลาร้าคลุ้งทั่วบ้านได้เลยตามสบายค่ะ เวลาเขาอยู่เขาก็บ่ว่าดอกครับพี่น้องเขาก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่ดอกค่ะแต่เฮาก็เกรงใจเขานิดนึงนะคะ กินปลาร้าก็รู้ๆอยู่เนาะค่ะมันใส่เครื่องดูดปานใด มันก็กินออกคือเก่านะคะ อาหารบ้านเฮาไหนสิข่าตะไคร้ไหนสิกินผักชีออกค่ะ จึงเวลาเฮ็ดน้ำยาขนมจีน กินกระชายนะครับพี่น้องค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ แฟนกลับเข้ามาบ้านกะ อีสานอีสานอีกแล้วอีสานระเบิดเฮี้ยนอีกแล้วมันแห่งแซวดีนะคะ จะดีอยู่ค่ะบ่เคยยากบ่เคยได้ด่าได้ผิดพลาดกันจักเที่ยค่ะ อยู่กันมา5 ปีโตๆก็บ่เคยได้เถียงกับแฟนจักเที่ยเด้อค่ะ เวลาเฮาโมโหขึ้นหน่อยนึงเราก็ถามโลดค่ะว่า เธอโมโหติเธอโมโหเฮ็ดหยังเป็นอีหยังจังซั่นจังซี่โลดกับพี่น้องค่ะเฮาก็เซา อันนี้ไปแล้วค่ะ จะเอาเฉพาะอกไก่มาอ่อมมันก็ไม่อร่อยค่ะ โตโต้ก็เลยซื้อไอ้พวกที่เป็นมีกระดูกด้วยเป็น หนังเป็นอะไรไปด้วยค่ะมันจะได้สับ กินหนังมันๆหน่อยนึงค่ะแต่ อกไก่อย่างเดียวมัน ไม่แซ่บค่ะ ใส่เครื่องในพร้อมค่ะพี่น้องตับไตร่วมใส่กันพร้อมค่ะ มื้อนี้คิดเห็นเรื่องหยังครับพี่น้องคะ เมื่อวานพอดีโตโต้เห็นข่าวนะคะ เห็นข่าวที่เขายิงกันตายนะคะที่หมาเห่านะคะ ทั้งเพื่อนบ้านทั้งหมาเห่าโตโต้ก็นึกเลยนึกได้ว่าอยากจะพูดเรื่องไงการเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ที่บ้านเราด้วยทั้งทางเมืองนอกด้วยเด้อค่ะ พูดถึงมันก็เป็นความป่าเถื่อนรุนแรงเหมือนกันนะคะ แค่หมาเห่าเฉยๆก็ เขารู้ว่าโมโหอาจจะหนวกหูทั้งอากาศร้อนด้วยอะไรด้วยเราก็รู้อยู่หรอกค่ะ ก็ไม่ถึงขั้นขนาดต้องไป จับปืนจับอะไรมาไล่ยิงกันฆ่ากันตายเพราะหมาเพราะแมวนะคะ เห็นแล้วก็หดหูจะรู้ใจนะครับพี่น้องบ้านเฮาก็นับมือสังคมเนาะจะว่าเป็นแบบใดนะคะ พูดถึงคุณจะเลี้ยงอะไรคุณก็เลี้ยงไปเถอะค่ะแต่อย่าให้ทำความเดือดร้อนให้ เพื่อนบ้านหรือให้คนทั่วไปเขาเดือดร้อนด้วยนะคะรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองเลี้ยงดีๆโตโต้ก็ฮักหมาฮักแมวคือกันเด้อค่ะ อยู่ที่นี่โตโต้ก็อยากจะเลี้ยงเหมือนกันแต่แฟนบอกว่าเราไม่มีเวลาโตโต้ฮักหมาอยากเลี้ยงหมาตัวน้อยๆเป็นเพื่อนเป็นอย่างจังซี่เพราะว่า ช่วงนี้กับเวลาว่างก็สิหลายแด่ค่ะ แต่ถ้าเราเลี้ยงไปแล้วเราต้องรับผิดชอบเขาด้วยทางเมืองนอก นี่ก็คือทางฮอลแลนด์ไหนจะมีพาสปอร์ตหมาการดูแลการขี้การเยี่ยวฝนตกหิมะลงลมแรงยังไงก็ต้องพาเขาออกไปเดินพาเขาออกไปขี้ไปเยี่ยวเป็นเวลาเวลานะครับพี่น้อง เวลาเราจะไป holiday ไปวันหยุดไปอะไรที ยิ่งโตโต้กับแฟนอยู่ไกลญาติพี่น้องนะคะ ไม่รู้จะไปฝากใครทีต้องไปจ้างเขาเลี้ยงทีถ้าเราไปเมืองไทยที3 อาทิตย์4 อาทิตย์อย่างนี้ค่ะเราก็ทั้งคิดถึงทั้งความทรมานกันแต่ถ้าคนไหน เลี้ยงอยู่แล้วก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ แต่การรับผิดชอบของเมืองนอกทั้งภาษีหมาทั้งการดูแลทั้งอะไรโอ้ยภาษีหมาแต่ละปีแต่อะไรมันเยอะค่ะหลากหลายอย่าง แต่อย่างว่าบ้านเราเขา ทุกอย่างมันทำข้างนอกได้นะคะอากาศมันก็เปลี่ยนใจจะเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรก็เลี้ยงกันตามถนนหนทางหรือว่าปล่อยออกข้างนอกได้สบายค่ะวิ่งไปตรงนู้นทีตรงนี้ที แต่ถ้าแต่เป็นอีสานบ้านนอกเราที่มันใหญ่มันกว้างมันก็โอเคค่ะ แต่อย่างทางเมืองหลวงหรือว่าทางไอ้ ตอกซอกซอยชุมชนต่างๆถ้าเราเลี้ยงแล้วมันไปยากกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้มันก็ระวังกันยากนะคะ แต่ทางฮอลแลนด์สิทธิส่วนบุคคลสำคัญมากค่ะคุณจะเลี้ยงอะไรคุณก็ดูแลในกรอบในขอบในเขตของคุณเพราะว่ากฎหมายก็คือกฎหมายจริงๆค่ะ จับก็คือจับปรับก็คือปรับถึงจะไม่มีตำรวจเพ่นพ่านเยอะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ในกรอบของกฎหมายค่ะพี่น้องค่ะ อีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะสิบอกตัวอย่างหนึ่งให้ฟังค่ะเพื่อนบ้านของโตโต้อยู่ร้อยเอ็ดพุ่นล่ะค่ะเขาเลี้ยงแมวใช่ไหมคะ แมวก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ 4-5 ตัวเพื่อนบ้านติดกันนี่แหละค่ะ แต่ทีนี้โตโต้ตอนกลับบ้านไปตอนเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้แฟนโตโต้อยากจะซื้อของขวัญให้พ่อแม่สักอย่างหนึ่งนอกจากจะให้แต่เงินอย่างเดียวนะคะ ก็เลยซื้อทีวีจอใหญ่50 นิ้วค่ะแต่ตอนนี้มันก็ไม่แพงมากเนาะหมื่นเศษๆเอง เราก็เลยซื้อให้พ่อแม่มา ทีวีจอใหญ่เครื่องหนึ่งมาตั้งที่บ้านแต่ทีนี้เขาก็ทำกรงเหล็กขึ้นอยู่แต่ตั้งเฉยๆแต่ไม่ได้ยึดนะคะ กลางคืนมาค่ะมือหนึ่งนะครับพี่น้องค่ะกลางคืนมา แมวค่ะแมวเพื่อนบ้านมากระโจนลงชนทีวีมันก็เสียบปลั๊กอยู่ค่ะแต่มันไม่ร่วงลงแตกแต่มันหน้ามันควับออกมาแล้วทีมันหน้ามันก็เลยไปชนกับ ตะแกรงเหล็กที่ตั้งนะคะ มันก็เลยแตกไปจุดหนึ่งหลอดภาพอะไรก็ขาดไป เราก็ไม่อยากจะว่ากัน เราก็ได้ยินเราก็โมโหหน่อยนึงอยู่นะคะ ตอนนั้นก็ว่าจะโพสต์ว่าเรื่องการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไม่รู้จักรับผิดชอบอะไรอย่างนี้ถ้ามาทำความเสียหายอย่างนี้ ใครจะรับผิดชอบแบบไหนโตโต้ว่าจะโพสต์ว่าอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แล้วเพื่อนบ้านเขาก็อยู่ใกล้กับพ่อแม่เรา ถ้าเราโพสต์ออกไปลูกหลานเหลนหล่อนเขาเห็นความไม่พอใจเกิดขึ้นมา มันจะยากไปทางพ่อแม่เรา ไม่ใช่ว่าเราอยู่ไกลก็จริง ถ้าเราไปสร้างความเดือดร้อนให้ทางบ้าน มันก็จะยากไปอย่างโตโต้ก็เลยมองโลกในแง่ดีไปเอาเสียแล้วก็เสียไปถือว่าซวยไปฟาดเคราะห์ไปแม่เอ้ยแฟนก็เลยส่งเงินไปให้ใหม่ให้ไปซื้อใหม่ทีนี้ อย่างว่านะเนาะคะคนแก่เขาก็อยากจะประหยัดเขาก็ซื้อเครื่องแค่32นิ้วมาแทนโตโต้ก็เลยบอกว่านู่นแหละกลับบ้านไปเที่ยวนาโควิดแล้วยังแล้วไปเมื่อไหร่กลับย่ามใดพุ่นละสิซื้อให้ใหม่ใหญ่กว่าเก่า เอาจังว่ากันบ้านนี้ก็เห็นล็อกแน่นหนาถาวร เฮียนเฮากะหม่องใดแมวสิเข้าได้ก็ตีกงตีหยังขึ้นค่ะบ่อยากทะเลาะกัน ตอนโตโต้กลับบ้านไปบ้านใหม่ก็จริงนะคะ แต่แมวโอ้ยมันขึ้นหลังคาค่ะพี่น้องค่ะยามมื้อแลงค่ะ คลื่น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 มันไล่กันปานสนามรบค่ะพี่น้อง แม่ก็เลยไปบอกเพิ่นอยู่ดอกค่ะ แมวเธอมากระโดดใส่ทีวีฉันคือทีวีเพิ่งซื้อใหม่ๆมันหล่นแตกอย่างนั้นอย่างนี้ไปเว้าสู่กันฟังอยู่บ่ได้ค่ะข้าวน้ำซ้ำปลากะหายมันเต็มที่อยู่ค่ะ มันคือสิบ่ไปดอกติบ่ไปยังไงยามมื้อแลงหล่อนบ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทียหล่อนนอนอย่างเดียวค่ะบ่ได้ออกมาเบิ่งแมวเจ้าของเพ่นพ่านซ้ำใดนะครับพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะตัวอย่างการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวคุณจะเลี้ยงคุณจะรักอะไรก็คือในขอบในเขตของคุณ ดูแลของของคุณให้ดี เวลาไปมีปัญหากับตรงนู้นตรงนี้เขาตีเขาฆ่าหรือเขาว่าเขาด่าเขาอะไรยังไง คุณจะไปนั่นไปนี่เขาไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งถ้าคุณดูแลรับผิดชอบไม่เต็มที่คุณก็อย่าเลี้ยงค่ะ เลี้ยงตัวคุณเองนั่นแหละเอาตัวคุณเองให้รอดก็พอค่ะไม่ต้องขนสิงสาราสัตว์มาเป็นภาระนะคะ มื้อนี้ก็มีเรื่องแมวเรื่องหมาเรื่องอย่างมาเว้าประมาณนี้ค่ะนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ โตโต้กินข้าวก่อนเด้อค่ะหันเว้าแล้วก็มันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีสำหรับคลิปนี้จบไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็รอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ บ๊ายบาย โชคดีมีชัยจ้ะ